ร้องเพลงเลยค่ะ วันนี้วันเกิดน้องอันนานะคะ วันเกิดอยากกิน
เอาร้องนี่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เก่งมากเล
โอ้ โห ดับเลยทีเดียว
ย อันนี้อันนี้ อันนี้วันเกิดใครอะคะ
วันเกิดน้องอันนา
น้องอนากี่ขวบเนี่ย กี่ขวบแล้วคะ
สองขวบ
สอง สามขว
ไม่เกิดบ่อยจังอะ
บ น้องอนาชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องอันนา
ชื่อจริงชื่อน้องอะไร
ชื่อเรือพันสิงแก้ว
หรอคะ เก่งมากเลย ไหนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
คุณครูชื่ออะไร
สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ